สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า แอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อจ้าเด้อ มาแล้วจ้าด่วนด่วนด่วนจ้าพี่น้องจ้า เลขปู่ทองคำเนาะมาอีกแล้วจ้า ฝ่าเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้ ให้มาแล้วจ้าให้มาตรงๆจ้าพี่น้องจ้า แอดมินก็จะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ้า สำหรับพี่น้องที่บ่สนใจก็บ่เป็นหยังเนาะ ไผมักก็ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า ปู่ทองคำให้งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบสี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ้า ปู่ทองคำให้เลขแล้วเนาะพี่น้องจ้า เนรมิตฝันดีมาแน่ๆแท้ละมื้อนี้เนาะ จดเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าจดไว้เด้อจ้าเด้อ เลขสามโตเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาสามคู่เนาะพี่น้อง เก้าหกหนึ่งจ้า เก้าเจ็ดห้าจ้า หนึ่งเก้าเจ็ดจ้าเด่นเก้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ทวนเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าเก้าหกหนึ่งจ้า เก้าห้าเจ็ดจ้า หนึ่งเก้าหกจ้า เลขบนเด้อจ้าเด้อบัดนี้จดเด้อจ้าเด้อห้าเก้าจ้าหกเก้าจ้า ห้าเจ็ดจ้าทวนเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องห้าเก้าจ้าหกเก้าจ้าห้าเจ็ดจ้าเด่นหกเก้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าเน้นๆเนาะ ล่างเด้อจ้าหนึ่งสองจ้า สามสามจ้าหกห้าจ้า ทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ้า หนึ่งสองจ้า สามสามจ้า หกห้าจ้าตัวนี้ก็เน้นหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ เน้นๆเนาะพี่น้องจ้าจดไว้เนาะเนาะ ฝากจดจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า แอดมินก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะ ไผบ่สนใจก็เลื่อนผ่านได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าสำหรับพี่น้องที่สนใจก็แคปไว้เนาะจดไว้เนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้เสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคม ปีหกสี่เนาะพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ้าเด้อ ก่อนออกไปก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยจ้า กดกระดิ่งจ้า เพื่อแจ้งเตือนให้แอดมินด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ